สวัสดีครับกลับมาพวกเรา
สวัสดีค่ะ
Aofbha Channel กับช่วง
A
AA
A Reaction
รี ดีมาก Reaction ทดสอบกันไป วันนี้
React เพลงไทยเพลงไทยเพื่อนๆลูกเสือจะเอาสามัญหรือสำรองหรือว่าจะเอาลูกเสือในป่าเอ
ถูกต้อง รู้จักลูกเสือไหม รุ่นใหญ่ <laughs> ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นโอ้ยไม่ใช
อ โอ้ทำไม่ต้องยื่นสายมา
ไม่รู้เขาว่ามือขวาเขาเคารพกันไง
จับมือกันมั่ง อ๋อเหรอ
ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือเอ้ยยังไง
เออ
ฟังแล้วงงเว้ย
งงไปหมดละเออ
แต่แน่นอนไม่ใช่เมาหรือขี่ล่าสัตว์แน่นอน <laughs> วันนี้
โอ้ยพอ
Boy Scout ภาษาอังกฤษไงลูกเสือ
อ๋อ
โจตะดิ
พี่โจพี่ตะพี่ดิษ
อันนี้ก็ต้องพูดถึงคุณโจเนาะ
อุ้ยต้อง เออต้อง
เสียชีวิตไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจและครอบครัวด้วยนะฮะแล้วก็กับแฟนเพลงทุกคนเลย
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่
เนาะพวกพี่ผมใช้คำว่าเป็นตำนานเลยนะ Boy Scout
ใช
ยุค่ที่เราเติบโตมาเนี่ยเติบโตมากับ Boy Scout นะ
บอยแบนด์รุ่นแรก
ไม่อยากบอกว่าอยู่ปออะไรเดี๋ยวจะรู้ว่าอยู่
ๆบอยแบนด์รุ่นแรกๆแล้ว
แต่จำได้เลย
ใส่แว่นสีเหลือง
เท่มาก 3 คนออกมาวง3คนไม่ค่อยมีนะเมื่อก่อน
แว่นกลมๆบอยแบนด์
จำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะเดิน
เขาเป็นบอยแบนด์ได้ไหมเดี๋ยวก่อนถ้าเป็นวงเพราะเขาเป็นผู้ชายแต่บอยแบนด์มันต้องเป็นเต้นไหมหรือว่าไม่เกี่ยวก็คือขอให้แค่เป็นวง
ได้นะ ก็ trio เขาเรียก trio 3คน trio 2คนจะเป็นดูโอ
อืม อืม อืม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 
สมัยก่อนจำได้เลยเดินเดินเดินเขาเรียกว่าลูกเสือเป็นลูกเสือใช่ปะ
อืม
แล้วก็เหมือนว่าเมื่อก่อนจะต้องมีเดินไปทำภารกิจติดตามไหลอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่หัวหน้าถ้าหัวหน้าก็จะมีไอ้นี่เยอะหน่อยเออ
ระหว่าง เดินไปก็ร้องเพลงบอยสเกาไว้เนี่ย
ร้องเพลงอะไรไปอ่ะ
แก๊งใจง่ายรอบที่สองเชิญถ้าไม่มีแก๊งก็เชิญ
เราต้องเต้นด้วยนะ <laughs> แล้วเขาจะต้องเต้นแบบ
แต่ว่า เราไม่ได้มาเพลงนี้นะวันนี้ เรายังคงนั้นเน้นคอนเซ็ปต์เพลงช้าต่อไปเพลงนี้ดังมากดังมากๆให้เดามันต้องรู้ว่าเพลงนี้ดังจริงๆ
จำไม่ได้ จริงเป็นคนที่จำชื่อเพลงไม่ได้มึง
หากคำว่ารัก ที่ฉันทุ่มเทให้ไป ขอคืนเดี๋ยวแม่งต้องให้กูขึ้นท่อนฮุกโอ้โห
เออขอคืนแล้วไป ต้องห้องฮุกห้องฮุกเท่านั้น
ขอคืน
แล้วไปเริ่มใหม่
ถูกต้องของบอยสเกล
กับใครสักคนที่ไม่ใจโอ้ผิดคีย์ไปอีก
เต็มเลย ไม่เป็นไรเมื่อก่อนชอบไปร้องล้อกันขอปืนไปยิงหัวเธออะไรเงี้ย
โอ้ยพอ
ขอคืน music นี้ เมื่อก่อนนะ music ก็ต้องแบบมีเรื่องราวแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ย
จำไม่ได้แล้วเนี่ยจริงๆคือมันนานมากแล้วนะ
ดูเคยแวบๆเข้ามาดูเนี่ยแต่ก็ถามว่าตอนนี้จำได้เลยไหม 100% ก็ไม่ได้เหมือนกัน
เมื่อก่อนอะยังไงเราก็ต้องดูแต่มันนานจนจำไม่ได้จริงๆอะมัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเนื้อเพลงมันยังฝังอยู่ในหัว
เมื่อก่อนพูดถึง MV เนี่ยกว่าจะได้ดูแต่ MV มันไม่ง่ายเหมือนทุกวันนี้นะเปิด YouTube เจอเลยเมื่อก่อนต้องมารอตอนดึกกลางคืนหรือว่าตอนบ่ายๆรายการอะไรพวกเนี้ยที่
โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะเขาจะมี ใช่ จะมีรายการที่เป็นเกี่ยวกับ MV
ให้ดู MV อ่า
MV อ่ะสมมุติของค่ายเพลงนี้ก็จะต้องช่องนี้แล้วมาใหม่
ถูกฮะ ใช่กี่โมงกี่โมง
มาใหม่ของทุกวันไหนจะเป็น MV ใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ต้องจำให้แม่นเลย ตามดูกันเลยวัยรุ่นสมัยก่อน
ตามชอบใครคนไหนก็จะดูกลางวันจำได้ไหมเวลาเราพักกลางวันอ่ะมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่องอะไรไม่รู้อ่ะ
จำ ของ ไก่สมพลไง
เออ
จำชื่ออะไรฮัลโหลวันหยุดก็มีตอนนั้นไม่ได้เป็นวันหยุด
ใช่ใช่ก็จะมีเปิดโรงเรียนตอนเรากินข้าวก็จะมีเปิดอืม
เออใช่ใช่ทุกวันเลยทุกวันเลยแต่จำไม่ได้แล้วรายการอะไร
ที่มีนางเน็กอะที่มีงูอะเออเออ
ใช่นันเน็กเป็นงูอะไรทำคุณไก่สมพลก็เป็น
ใช่ใช่เป็นพิธีกร
ดีเจพิธีกร
เออ
เนาะแต่วันนี้เรามาอยู่ค่ายนี้ก่อน IS Promotion
อ๋อ
ขอคืน
RS นี่เขาต้องช่องอะไรวะจำไม่ได้
RS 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 จำไม่ได้เหมือนกัน
อืมแต่เขาก็ดังพอกันแหละเนาะสู้ๆกันมาหมดอ่ะเออ
โอ้ตอนนั้นก็มีอยู่สองค่ายแหละเอาจริงๆนะแซ่บๆมาก็มีคีตานิติทัศน์นิดหน่อย
เออ
อืม
เยอะอยู่แต่เพลงเพราะมากเมื่อก่อนอ่ะทุกค่าย
เดี๋ยวเราฟังเพลงขอคืนของ BoyScout กันดีกว่า
ได้ได้
โจตะบิ๊กนะครับสมัยนั้นดังเหลือเกินมาดูที่ว่าทำไมเมื่อก่อนเขาดังอะไรกัน
เสียงพี่ตาขึ้นมาในหัวกูเลย
คำว่ารัก เริ่มเลย
แต่เขาเก่งมากนะเสียงแหบแล้วร้องเพลงได้ขนาดนั้นเนาะมันเป็นเนื้อเสียงของเขาอะเนาะ
น้อยคนน้อยคน
เนี่ยถึงจะบอกเมื่อก่อนอะนักร้องจะมีเอกลักษณ์ของเสียงจริง
A few moments later.
โอเค
คือแบบ RS อะคือตัวแทนของเหมือนแบบ
เป็นไง วัยรุ่นเด็ก
วัยรุ่นแบบเด็กอ่ะเออเด็กกำลังโตแบบเรามอต้นประมาณนะอันนี้แค่แบบเปรียบนะเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรามอปลายเราจะฟังอีกสไตล์นึงแล้วเออคือจะไม่สดใสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้จะแบบสดใสแล้วคือเป็นความรักที่แบบ
กำลังโต อ่าใช่ใช่ โดนตลอด อ่าใช่ฮะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมัน ใช้คำว่าเอาใจวัยรุ่นโดยเฉพาะจริงๆนะ
puppy love อ่ะ ใช่ใช่ RS เขาอย่างนั้นจริงๆใช่
เพลงอะไรสมัยก่อน ใช่ฮะ
เนี่ยเห็นดูกี่ทีก็ยิ้มได้
คือ <laughs> เติบโตมากับ
เจ้า
บุคคลพวกนี้จริงๆ
เติบโตมากับแว่นเหลืองแว่นฟ้าอย่างเงี้ยเพื่อนๆจริงนะช่วงนั้นถ้าเกิดใครแบบ
<laughs>
ลองมองย้อนกลับไปนะ
อือหือ
คือมันเป็นช่วงที่โคตรดีอ่ะ
ดีนะ
ดี
<laughs> มันไม่ต้องมาคิดอะไรมากเหมือนทุกวันนี้ไงเรายังเป็นเด็กเรายังใช้ชีวิตที่มีความสุขได้
ใช่ ใครก็ตามที่มีเทปคาสเซ็ตเป็นของตัวเอง มี Sony Walkman เป็นของตัวเอง คือคนที่มหาเทพดุจดาวมาก
รวย
ถ้าใครเอาไปโอ้ยมึงโอ้โหโอ้โหก็แย่งอะ
เมื่อก่อนกูแล กจากนมมานมยูทีอ่ะ
จริงอ่ะ
<laughs> ได้มาเครื่อง
กูจำได้ว่า Sony Walkman ของกูเนี่ยที่กูเอาไปโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ของกูหรอกของพี่ชายละแอบเอานี้สารภาพเลยอุ๊ยไม่รู้นางขอให้นางไม่ได้มาดูคลิปนี้นะ
ใช่ใช่ ของใคร <laughs>
แอบเอาไปโรงเรียนจ้ะแล้วโดนครูยึด แล้วครูก็เรียกแม่มารับ
ทุกวันนี้รู้ยัง
ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าไม่น่ารู้หรอกเพราะว่าก็มาคืนเขาที่เดิมไงเออเออ
<laughs> อยู่ที่เก่าวางเงียบหูฟังเหมือนเดิมเลยวาง
ใช่ ใช่อยากก็ไม่รู้ว่าเอามาทำไมหนักก็หนักแต่ก็คือเหมือนอยากอวดให้เพื่อนรู้ว่าฉันก็มีนะเอออะไรอย่างเงี้ย
เท่ไง เออเดินถือตอนพักเที่ยง
ใช่ต้องฟังต้องแบบใส่หูเบามีแบบโอ้
เราพูดมันพูดถึงนี่กันบ้างว่าเนื้อหา MV
ใช่ใช่
นางเอกชื่ออะไรนะแอนคุณแอน
แอนอาริชาไล่ศัตรูไกลทุกวันนี้เป็นภรรยาของคุณภูริเออเป๊ะมาก
เขาเปลี่ยนนามสกุลหรือยังเขาเปลี่ยนนามสกุลไหม
ไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนนามสกุลหรือเปล่าแต่เขามีลูกสองแล้วมั้งเอ๊ะลูกคนเดียวหรือสอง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 
เห็นพี่โจแล้วก็คิดถึงเลยเนาะ
ใช่พี่โจหล่อมากนะเห็นไหม
ก็ยกนั้นว่าจะมีกี่คนที่หัวหยิกหยิกหยิกเป็นนักร้องไง
ใช่ ใช่แล้วเอกลักษณ์เขาคือแว่นเหลืองพี่โจจะใส่แว่นตลอดแล้วแต่งตัวสดใสอืม
ผอมๆสูง ดูแล้วแบบ มัน <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวความรักแบบของวัยรุ่น
จริง
นะแล้วก็แบบ <laughs> การร้องเพลงหรือว่าการทำมิวสิกวิดีโอแบบ
เออมันแบบ
เป็นเอกลักษณ์อะใช้คำนี้ด้วยความเป็นอดีตมันย้อนมาเลยว่าโหนี่แหละใช่เลย MV สมัยก่อน
ใช่ เนี่ยแล้วมันพรั่งพรูมาในหัวหมดเลยนะว่าเอ้ยเนี่ยแล้วต่อไปมันจะต้องเป็นของแบบวงนี้นะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมันจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันต้องเป็นอย่างนี้
แล้วสมัยก่อนจะต้องมีเว่นเบอร์ก่อนขึ้นเพลงนะ
มา
ต้องมีมาพูดกันนิดนึงเอ้ย่
ใช ใช่
อย่างที่ตอนแรกเห็นว่าความรัก
แล้วเออ
แบบ เหมือนอะไรสำหรับคนนู้นคนนี้คนนั้น
เหมือนแบบต้องมีคำคมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ความรักของเอเปรียบเหมือนอะไรคะ
ความรักของเอ๊เหรอ เก็บเหมือนอะไร
ไม่เป็นไรนึกไม่ทันข้ามเลย กูก็ถามกระทันหันเกิน <laughs> ไม่ได้เตรียมกันก็อย่างนี้แหละ
เออ ความรักของเอ๊เปรียบเหมือนอะไรดีอะ เอออะไรวะ
น่าช่างมันเถอะ เราจะเลยจุดนั้นมาแล้วหรือเปล่า
มันยังมีอยู่ไหมตอนนี้
โอ้เอาก็จบไปกับเพลงมิวสิกวิดีโอเพลงขอคืนของวง Boy Scout นะครับ
Boy Scout โจตะ
โจตะดิบ Boy Scout ลูกเสือ
อืม
นั่นเองนะฮะยังไงชอบพวกเราไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด
กระดิ่งแจ้งเตือน
กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เหมือนเดิมมาได้เลยว่าอยากฟังเพลงไหน
นะคะ ใช่เราก็ขออีกอย่างนะถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือใครก็แล้วแต่ที่ทันอ่ะ
อืม
แล้วก็คืออยู่ในยุคใกล้เคียงกันหรือจะยุคเดียวกันหรือต่อให้ไม่อยู่ในยุคเดียวกันแต่ว่าได้ฟังแล้วแบบ
อืม อืม อืม
ชอบแล้วแบบมันมีอะไรที่พรั่งพรูออกมาน่ะ
อ่าฮะ
พิมพ์มาเมาส์กันนะ
คือบอกเลยอยากให้รู้เลยว่าคุณรู้สึกยังไงใช้คำนี้ด้วย
เออ
พวกเรารู้สึกไงพวกเราบอกหมดแล้ว
อยาก เออสนุกอ่ะ
เชื่อว่ามันจะต้องแบบมีภาพในอดีตย้อนนะ
มันต้องมี ภาพในอดีต
ว่าสมัยนั้นเพลงนี้มันดังกูทำอะไรอยู่วะ
ใช่ใช่
อย่างนี้อย่างที่เล่าตอนต้นเรากำลังเดินเข้าค่ายลูกเสือเลยเดินไปร้องเพลงกับเพื่อนเพลงนี้ไปอ่ะ
อืม เออ เออใช่ใช่
โคตรเข้ากับเพลงลูกเสือบอยสเกาเลยแล้วก็ยืนร้องกันไป
เออ
น่ารัก
อ่ะโอเค
โอเคพบกับพวกเรานะฮะ
ไปจริงๆละ
AA Reaction
Reaction
แน่นอนครับคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวตามมาดูกันแต่วันนี้พวกเราไปกันก่อนจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย รักนะ กับปืนไปยิงหัวเธอ